สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Special Force เนาะ ผมไม่ได้มาเล่นโชว์นะ แต่ว่าไปเจอโปรก็เลยเออคิดคอนเทนต์ได้เว้ย เออมันต้องมีวิดีโอหลักฐานเพื่อแจ้งทีมงานให้แบนโปร ผมก็เลยคิดคอนเทนต์ว่า อ่า ล่าโปรไม่ได้ล่าโปรหรอกเจอโปรอะไรเงี้ยเจอโปรเจอเจอแฮกแล้วก็ ส่งไปเลย ส่งไปให้ทีมงานเขา โปรก็จะอยู่ทีมแดง แล้วก็อยู่ทีมเดียวกับผมเนี่ยนะ ซึ่งไอ้จ่านักบินเนี่ยไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่สงสัย แล้วก็ผม สงสัยว่าไอ้ปิงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันโปรเว้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันโปรยังไงบ้างไปเดี๋ยวผมจะ slow ภาพบ่อยๆเนาะเพื่อให้เห็นว่ามันโปร โอเค ไปเริ่ม นี่ช็อตแรกเห็นไหมมาถึงมองกำแพงเลยนะมันมองตั้งแต่เริ่มมาแล้วนะ แล้วก็เห็นชื่อศัตรูอันนี้มันจะเห็นอยู่แล้วนะใน replay เนี่ย ยิงนี่เป้าไม่ดีดด้วย ยิงนัดแรกเป้าไม่ดีด แต่ผมก็งงว่าทำไมเลือดมันไม่ลดเหมือนกัน ไม่รู้เป็นไรบั๊กเกมมั้ง นี่มองกำแพงเงี้ยไม่ยิงลูกซอง นี่แล้วก็มองกำแพงต่อนะเห็นว่าเขาไม่ได้มาทางโมงเลยเห็นไหมมันมองปาดกำแพงเลยเห็นไหม ยิงโบ๊ะ ล่วงอันนี้เป็นปืนพกเนาะ ซองอ่าช็อตแรกก็ประมาณนี้ เฮ้ยมีอีกมีอีกนี่ตรงโมงนี่ นี่ยิงไปแล้วเลือดลดแล้วเป้าไม่ดีด นั่นเนี่ยตายไปแล้วตัวหนึ่ง ไม่ดีดนะเป้าไม่ดีด อ่าปรับปกติ โลต่อ เล็งรออันนี้ไม่น่าจะมีใครแล้วมั้ง เออไม่มีละไป โอเคครับนี่ข้างหน้ามันจะมีอยู่สองตัวนะเดี๋ยวผมสโลว์ภาพให้แล้วก็ตาร์ท นี่ เล็งกำแพงปาดยิงนี่เห็นไหมเป้าไม่ดีดด้วย ที่ผมสโลว์เพราะมันจะได้เห็นชัดว่าปืนมันไม่ดีดนะ แรงถีบปืนมันไม่มีอ่ะยิงแล้วปืนแม่งนิ่งเลย เล็งเล็งกำแพงเล็งกำแพงปาดไป โอ้เห็นไหมชัดเจน แล้วก็นี่ช็อตตรงนี้ ปึ๊บตรงนี้จะเห็นเกิดแดงใช่ไหมชื่อชื่อสีแดงอยู่อ่ะ อันนั้นเป็นที่ไม่ได้เกิดแดงทีมฝั่งเกิดน้ำเงินอ่ะมันจะมีตัวฟรียืนอยู่นะเดี๋ยวผมจะ slow slow ให้ดูว่าเขาทำอะไรบ้าง นี่เขาเดินมาถึงเลย เขาเห็นนะมองกำแพงนะสังเกตดู เห็นเป็นตัวฟรีปุ๊บเปลี่ยนลูกซองเลย ไม่เช็คอะไรเลยนะเพราะว่าเห็นอยู่แล้วไงว่ามีตัวเดียว เปลี่ยนเป็นปืนพกแล้วก็เดินไปยิงเลย ไหม มันไม่กลัวเลยว่ามีใครมาเฝ้าตัวฟรีอะไรหรือเปล่าแปลกไหมแปลกแปลก เออ นี่ไง ตอนนี้ เดี๋ยวนะผมสโลว์ก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดู ยิงเป้าไม่ดีดเลย ผมดิ้งเลยนั่นนะเห็นไหมเห็นไหม เหี้ยปืนไม่ดีดเลยปืนนิ่งเลยนั่นนะแล้วก็ล็อกเป้าเนี่ยล็อกตามชื่อเลยเมื่อกี้นี่เห็นไหม ล็อกตามชื่อเลยทั้งๆที่อยู่หลังกำแพงอะแม่งชื่อไปตรงตัวละครเขาเลย อ่าก็มีประมาณนี้เนาะ อันนี้มันก็เนียนนะทำเป็นเนียนเดินเช็คนู่นเช็คนี่นะเห็นไหม เนี่ยทำเป็นเช็คนะ เนียนจัดเลยเนี่ย โดนสงสัยตอนท้ายเกมอ่ะ เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกว่ามันโดนสงสัยตอนท้ายเกมเพราะอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายเกมเดี๋ยวดู
ทีมของคุณพ่ายูแพ้
ด ไปเรื่อยๆก่อนนะ คลิปมันจะได้ยาวหน่อย ผมกลัวคลิปไม่ถึงสิบนาทีอ่ะอยากได้สักสิบนาทีกำลังดี อันนี้มันยืนนิ่งนะไม่รู้นิ่งทำอะไร น่าจะไอ้นี่อยู่เซตเซตโปรแกรมโปรอยู่ <laughs> ไม่ก็ตักข้าวกินก็ได้เออเขาอาจจะไม่โปรก็ได้ใช่ไหม ผมจะลงก็ต่อเมื่อ อะไรนะ อ๋อผมดูไปแล้วใช่ใช่ใช่ผมลืมบอกว่าผมเช็คไปแล้วนะว่ามันโปรจริงไหมเพราะผมจะได้มาอัดคลิปเนาะสรุปว่าโปรจริงนะ ก็เลยมาอัดคลิปนี่แหละอ่า มันแน่เป้าอย่างนิ่ง ปืนไม่ดีด นี่มันก็ยืนนิ่งอย่างเงี้ยไม่รู้กินข้าวหรือว่าเซตโปร ผมก็ไม่เคยเล่นนะโปรเนี่ยว่ามัน มันไม่ควรเล่นนะเนาะเพื่อสังคมเกมที่มันดีๆขึ้นนะแล้วเราก็โตๆกันแล้ว ไอ้นี่แม่งไม่ได้ธรรมดานะเว้ยดูมันเติมนะเว้ย เติมหนักเลยนะ เติมแล้วแม่งยังโปรอีกแม่งไม่กลัวโดนแบนเลย เล่นโปรแล้วก็เติมเติมซื้อนู่นซื้อนี่ ไม่รู้ทีมงานจะแบนแม่งหรือเปล่าเนี่ยเห็นว่าแม่งเติมให้ตังเซิร์ฟ เผลอๆถ้าเจอถ้าผมแจ้งมาแล้วแล้วแม่งยังเล่นอยู่ก็คงไม่แบนอ่ะเพราะแม่งเติมเนี่ย <laughs> คนเติมเราไม่แบนอะไรอย่างเงี้ย แบนเฉพาะไอ้พวกเอา ไอ ดี ไก่มาโปรอะไรเงี้ยคนเอา ไอ ดี หลักมาไม่โปรเอามาโปรไม่แบน นั่นเนี่ย อันนี้ก็เนียนนะ เนียนยิงไม่โดนนะ
ภารกิจลุล่วง
ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเราคิดมากไปเองบอกว่าว่ามันไม่ว่ามันโปรอ่ะจริงๆแม่ง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เนียนนะแรกๆโคตรเนียนเลย เนียนจัดเลยเดี๋ยวไปดูช็อตต่อไป นี่จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีคนอยู่สองคนนะไม่รู้ใช่ช็อตที่คนมันแอบอยู่เปล่าผมดู อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นช็อตช็อตในโมง อ่าดูดูแม่งปาดกำแพงออกมาเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เล็งกำแพงเนี่ยนะเห็นไหมเล็งกำแพงลากเมาส์ออกมาเลย นั่นเนี่ยปืนไม่ดีด นั่นนะปืนไม่ดีด โอ้โห ไม่ปรับ slow นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย โคตรเนียน บอกให้ เกตตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บางคนว่าเฮ้ยพี่โปรอะไรวะร้องเองเปล่า ผมไม่ร้องนะเดี๋ยวรอดูเลยท้ายคลิป สุดยอดมากเกมนี้ ผมชอบทำให้ผมเล่นแบบผมนี่ไงเห็นไหม อย่างแม่นโปรล็อกเป้า นี่ช็อตนี้ช็อตนี้เฮียมาก <laughs> โปรสาล็อกเป้าเลยเฮียดูเกิดอะไรขึ้นดู นั่นนะเฮียลืม reload ไม่ไงโปรลืม reload เขาไปนู่นแล้วเขาหนีไปสั้นแล้ว เออช็อตนี้ด้วยช็อตนี้ด้วยมันจะมี เดี๋ยวผมดูก่อนนะเดี๋ยว slow ให้ดูมันจะมีคนดันมาเนี่ยเห็นไหมเห็นชื่อสองชื่อไหมชื่อยี่สิบสี่เมตรกับสี่สิบสี่เมตรเนี่ยมันจะมีคนดันมาที่อุโมงค์เนาะ แล้วก็แม่งเห็นเลยเดี๋ยวดูข้างหน้าเนี่ยมันมองอะไรมันมองกำแพง จะไม่โปได้ไง ผมไม่ได้ร้องเองด้วยดูเพื่อความชัดเจนเลย นี่ เห็นแล้วนะนี่เล็งลากกำแพงมาเลยเห็นไหม เห็นสองชื่อนี่เห็นไหมมันเห็นสองชื่อนะแต่ว่าแม่ง เป้าแม่งเป็นล็อกอะไรก็ไม่รู้ นี่ล็อกไอ้ตัวนู้นอ่ะอ่ะล็อกไอ้ตัวนู้นแล้วมันก็ ยิงไม่โดน อะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> แบบ หลายเป้ามั้งผมก็ไม่เข้าใจระบบโปรนะแบบเหมือนเหมือนศัตรูอยู่ข้างหน้าหลายเป้าแม่งล็อกมั่วเลย นะเนี่ยเขามายิงกันที่โมงตายไปสองตัวสามตัว น่าจะมีคนนะถ้ามันเล็งรอเนี่ยนี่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 เห็นไหม นั่นนะเป้าตรงดิ้งเลย นั่นนะ ยิงไม่โดนด้วยนะแต่แม่งเป้าลากมาโดนเฉยเลยงง ไม่ใช่ไปไหนช็อตนะแม่งมองมาทางนี้อีกแล้วเนี่ยเห็นไหมมันมองกำแพงตลอดเลย นั่นแน่ เอ้า <laughs> เป้าล็อกแล้วแม่งแบบเหมือนเขาวิ่งวิ่งเลยกรอบล็อกเป้าหรืออะไรสักอย่างแม่งยิงโดนหัวเรือเฉยเลย เจ้าโป แฮกเกอร์แมน แฮกเกอร์แมน อ่ะเร่ง speed มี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 น่าจะมีนะ ดูดิมันมองแต่กำแพงเลยดูดิ ข้างหน้าไม่มองอ่ะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจอแม่งมองกำแพงล้วนๆเลย <coughs> เดี๋ยวก่อนนะผมเจ็บคอว่ะ มาต่อ เห็นไหมมองแต่กำแพงดูดู เล็งรอเลย ดูความนิ่งของปืนนะครับผม ดูความนิ่งของมือนะครับ เอาไอ้นั่นไม่มาแม่งหนี จบกันอดดูเลย ได้ดูไหมเนี่ย เฮ้ยน่าจะได้ดูนะ slow slow นี่เห็นไหมมองกำแพงอย่างเดียว มาอ้างฟังทรงฟังเสียงผมว่าไม่ใช่อ่ะ อย่างน้อยแม่งต้องหามุมมองจอด้วยดิ แบบมองพื้นที่ไปข้างหน้า ถ้าจะมาบอกฟังเสียงอะนี่ไง ไม่รู้ดีดไปนะปืนเนี่ย <laughs> มันปืนไม่ดีดเลย โอเคช็อตนี้เหมือนมันแกล้งเนียนนะแกล้งแกล้งเป็นโปรเนียนนะ ปล่อยธรรมดาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเมื่อกี้นี้เป้านิ่งเลยนี่ดูช็อตนี้ด้วย อย่างนิ่งเลยช็อตนะ ยิงโดนรถไม่เงี้ยปืนไม่ดีดเป็นไง เฮ้ย นี่เนี่ยเห็นด้วยเอาดิ ทำเนียนนะเหมือนเช็คนะ แต่จริงๆแม่งน่าจะเห็นเห็นแต่แรกแล้วแหละ
พ่ายแพ้
ทำเป็นเนียนเช็คเนาะ อืมนะ เกมดีๆ มีไหมเนี่ยไม่น่ามีคนนะผมจำได้ว่าตรงควันมันไม่เคยมี ตรงนี้มีไหมไม่มี ไปเพื่อนไป ยืนยืนเซตโปยืนเซตโป มีปะวะ เพื่อนยิงไปแล้ว เออไอวินนี้ก็ไม่น่ามีอะไร ใช่ปะวะ เออไม่มีวินนี้ไม่มีเพื่อนเพื่อนเก็บหมดวินนี้ เพราะผมจำไอตัวที่ตายตรงนี้ได้นะ อ๋ออ๋อมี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 เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมองกำแพงยับเลยเนี่ย เขาแอบหลังกำแพงแม่งเป้าไปล็อกตรงหลังกำแพงอ่ะเดี๋ยวคอยดู <laughs> นี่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 ผมสโลว์ให้ดู แอบหลังกำแพงนะไอ้เชี่ยนี่เป้าแม่งล็อกหลังกำแพงเลยดูนั่นนะเห็นไหม นะไม่ดีดด้วยปืน นั่นแน่
ภารกิจลุล่วง
ปืนไม่ดีด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ๋อไม่ใช่ช็อตหลังกำแพงช็อตหลังหลังกำแพงน่าจะวินอื่น ไป let's go ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะส่งไอ้เจ้าแนวแบนนะ ส่งลิงก์คลิปนี่แหละแบน ผมเดือดมากเลยเวลาเจอโปรเนี่ยต่อให้อยู่ทีมเราก็มันไม่แฟร์รู้สึกว่าเล่นไม่แฟร์ อันนี้ก็ยิงเขาไม่ทัน <laughs> โดนคิดซูเปอร์วียิงไปก่อน เห็นไหมแม่งเห็นแม่งเห็น นั่นแน่มีการไปมองฝั่งนู้นด้วย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
น่ะเห็นไหมปืนไม่ดีดเลยเว้ย ขนาดกด speed ยังเห็นเลยว่าปืนไม่ดีด อันนี้มีอีกไหมนะ เออ ดูก่อนอ๋อมันน่าจะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันยืนนิ่งเลยนะวินนะ หลังจากหลังเอ้ยไม่ได้วินนี้หลังจากอยู่ทีมน้ำเงินนะนี่นี่เขามองกำแพงนะ มันเป็นเนียนนะทำเป็นเนียนนะ อ๋อยืนยืนตายเพื่อ มัวแต่มองกำแพงไง มัวแต่มองสั้นไง ตายไปเลย ดูเพื่อนเล่นดีกว่า ยิงได้ไหมเพื่อน อ่ามุมมองที่สาม ปึ๊บปึ๊บ เอาวะ ดูที่ เอฟ เอ็น เงิน เฮ้ยเอาเอาหลบหลบหลบ หนี หนี หนีก่อนเดี๋ยวสู้ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวยิงไม่ได้โอ้ยเฮียเยอะเยอะเยอะ จะผ่านแล้วเพื่อน โหถ้าเป็นไอโปนี่เก็บเรียบเลยเมื่อกี้นะ โหไม่เล่นโปวะ เนาะ มีแต่คนชั้นต่ำมาเขาเล่นกันใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งแล้วสั้น เฮ้ยขึ้นมาไงวะเนี่ย มาแล้ว เนี่ยไหมถ้าเป็นในโปแม่งยิงเลย อันนี้เขายังเห็นตัวของเขาถึงยิงเฮียโปแม่งยิงดักเลยอะ เฮ้ยจ่านักบินว่ะเก็บไปละ อย่างคนนี้เขาสงสัยโปนะ สุดยอดจริงๆดูทันนี่ไงผมยังดูไม่ทันเลยตอนมันเล่นนะนะแต่พอมาดูแบบ replay slow motion เออแม่งของจริงว่ะ
ภารกิจล้มเหลว
อืม เอา นี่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  เนี่ยหลังจากตอนเนี้ยเป็นต้นไปอ่ะ ผมมั่นใจว่ามันโปรเว้ยเดี๋ยวดูเพราะอะไรนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันว่ามันเพราะอะไร ทุกคนจะจะแบบรู้แหละเนี่ยเห็นไหมคนกระโดดมานี่คอยดูนะ เมาส์ไอจอมันที่มันลากตามเนี่ยที่มันยกขึ้นยกลงช้าๆเลยคือมันเป็นโปรล็อกเป้าแล้วก็มองทะลุนะแล้วก็ลดแรงดีดซึ่งโปรล็อกเป้ามันทำงานอยู่เว้ยกับโปรมองทะลุ คนกระโดดมา หน้าเมาส์มันก็กระโดดตามเมาส์มันก็กระโดดตามมันก็เลยยกหน้าตามคอยดูนะดูนะ มันจะตามยาวเลย ปึ๊บดู เนี่ยคนมาทางโมงนะคนมาทางอุโมงค์ ช็อตเนี่ยเหี้ยโป๊ะของจริง มันน่าจะ เอ เอฟ เค อ่ะไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นไหมคนมาแล้วโดดมายิงมัน ไอ้เหี้ยมึงไม่ปิดโปรก่อนวะ มึงจะไปทำหาทำหิวเลยมึงไม่ปิดโปร โป๊ะแตกเลยมึงโดนแบนแน่ของแท้เลยเนี่ย มันจะมีใครที่ไหนอะยก จอไม่อยู่แต่แม่งเมาส์ยกเองได้อะมีไหม ไม่มี ผมเร่ง speed ไปเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เร่งไปตอนที่มัน เอ เอฟ เค มัน เอ เอฟ เค ยาวเลยนะ นี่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  เร่ง speed นิดหน่อย พอให้มัน สัก สิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้า น่าจะบุกมาละทีมแดงน่าจะบุกมาละ นี่ไงเห็นไหมเขาโดดโดดมาแล้วหน้าทีมแดงเนี่ยมาแล้วมาโมงอ้อมมายิงมันเห็นไหมเฮียแม่งล็อกเป้าเลยเมาส์หันตามเองเลย ขนาดไอตัวเนี้ยไอตัวนี้แม่งโดดอะแม่งจอแม่งยกเงี้ยยกตามเขาเลยเนี่ย ยกตามอย่างเงี้ยเลย ยกตามเฉยเลยเฮียเขาโดดเขาวิ่งไปไหนแม่งหันตามหมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดดึงดึงดึงอันนี้ผมขยับเองได้นะเนี่ย เพราะว่าไอเวนนี่มันตายไปแล้ว อืม นะ เดี๋ยวดู win ต่อไปเร่ง speed ก่อน ปึ๊บเร่ง speed เร่ง speed อันนี้ผมจะขยับได้นะอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดูเป็นวิวมันอะจะขยับไม่ได้ ก็จะเห็นได้ชัด ว่ามันโปรจริงๆนี่มาละมาละเขามาละ เป้า นี่เลย ทีมงานน่าจะให้รางวัลกับคนแจ้งแบนเนาะ คนแม่งจะได้กระตือรือร้นแจ้งแบนหน่อย บางคนแม่งเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยมีมีผมคนเดียวมั้งแจ้งแบนในเฮียเนี่ย เห็นไหมเฮียสายเมาส์ตามเลยมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ยกเมาส์ตามเขากระโดดเขากระโดดลงมาแม่งเมาส์ยกตามเฉยเลย ไอ้เฮีย เฮียจริงๆไอ้คนชั้นต่ำมันเยอะจริงๆ ขออภัยนะหยาบคาย แต่ผมแบบเดือดมากไอ้พวกโกงเกมอะไรเงี้ยไม่ว่าเกมเล่นคนเดียวหรืออะไรไม่รู้ผมผมเกลียดว่ะ เออ เกมเล่นคนเดียวเกมออนไลน์อะไรเงี้ยแต่มันก็สิทธิ์ของเขานะถ้าถ้าเกมเล่นคนเดียวเพราะมันไม่เดือดร้อนใครไงใช่ไหม เขาก็เล่นเพื่อความสนุกของเขาอ่ะเออแต่อันนี้แม่งเกมเล่นออนไลน์เว้ย ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนนะ แล้วก็มาโป๊ะเองโง่ๆเนี่ยโดดมาละทีมแดงโดดมาละปึ๊บโดดมา ยิงสวย นี่ไงนิ่งเลย เมื่อก่อนผมแจ้งแบนแต่ว่าผมไม่ได้ทำเป็นคลิปนะได้ทำเป็นคลิปแหละแต่ว่าทำเสร็จผมก็แบบส่งลิงก์ส่วนตัว ลิงก์ส่วนส่วนตัวส่งให้ทีมงานเข้าไปว่าเออไอ้นี่แบนนะผมก็ด่าเละเลยแหละ แล้วก็ส่งไปปุ๊บ ไม่เคยเอาลงช่องนะ แต่ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปผมจะเอาลงช่องผม ยาวๆเลยถ้าผมเจอนะ ก็จะไล่เป็น part ๆไป ใช่ไหมเพื่อน ลิง speed เฮ้ยข้างบ้านตีกันวะ สัตว์อย่าเล่นปืนนะเว้ย เสียงข้างบ้าน <laughs> ข้างบ้านตีกัน หายแล้ว มายุ่งกับบ้านผมนะ มายังมายังมันต้องมีคนมาโมงอ่ะเพราะรู้ว่ามันเอ็ดนี่เป็นตัวฟรีไม่น่าจะไอ้แก่ ไอ้แก่ขาประจำมามาเอาตัวฟรีนะ นี่มาละ คนมาละเมาส์มันขยับตามคนเนี่ยเห็นไหม ชัวร์ ถ้าไม่โดนแบนเนี่ยถ้าผม ส่งเรื่องแบนไปให้แล้วอะและแม่งยังไม่โดนแบนเนี่ยผมมาเจอมันในภายหลังผมจะด่าทีมงานเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเขาขยับเดินขยับนิดนึงแม่งก็ขยับตามนิดนึงดู หรือมันเล่นร้านเกมมาแล้วก็โปรในร้านเกมอะทีมแฟดตรงข้ามจับได้ก็ลากไปกระทืบหน้าร้านหรือเปล่า หรืออะไรยังไงงง อยู่ๆแม่งก็ เอ เอฟ เค เฉยเลย ไม่ออกเกมนะ แต่ทีมเราก็ไม่โหวตนะไม่รู้เป็นไรผมสงสัยเห็นคิวมันเยอะไง เลยนึกว่ามันยังเล่นอยู่ ส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยพอเห็นคิวเยอะก็นึกว่ายังเล่นอยู่เนาะ อ่ะเร่ง speed เดี๋ยวอีก win หนึ่งผมพอแล้วเนาะ เพราะว่าถ้ามันดูจน replay จบอ่ะมันจะไอ้นี่มันจะค้างแล้วเกมหลุดนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพราะก็ไม่แก้สักทีจุดตรงเนี้ย แต่รอให้อีกทีมหนึ่งได้เก้า win ก่อนเดี๋ยวผมก็พอเลย เดี๋ยวเกมมันจะหลุด คนมาละคนมาละ ชัดเจนอันนี้ชัดเจน ไม่ไงมาละ เอ้าใครปาระเบิดดักวะมันหนีเลยเอามาแล้วมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เมาส์หันตามชัดเจนนะเนี่ย อืมชัวร์ โอเคครับผมลืมให้ดูข้อมูลตัวละครในเวนนี่นะว่ามัน ชื่ออะไร ขออภัยในคำหยาบอีกแล้ว ไม่ N G ลบ ปึ๊บ ไอ้นี่อยู่ waiting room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  ไหนวะ อันนี้นี่นี่นี่เจอแล้ว เอาค้างอ๋อนี่ไง เนี่ยยศไม่ใช่น้อยๆนะเว้ยสองเพชรแรงสองเนี่ย เออ ยศสูงนะ ไม่ว่ากันนะครับพี่ <laughs> ดูมันโปรไฟล์โปรไฟล์โพสต์มันไม่ว่ากันนะครับพี่ ปืนดูมีปืนอะไรมั้งปืน โอ้โห ปืนก็ปืนแรก็มีเนี่ย เอาวะมึง ก็คือผมฝากทิ้งไว้เลยนะ ถ้าหลังจากที่ผมลงคลิปนี้และส่งให้ทีมงานเรียบร้อยแล้วถ้าผมยังเห็นไอเวนเนี่ยเล่นอยู่ก็คงรู้นะว่ามันคงเติมเยอะเขาก็เลยไม่แบนเนาะ อืมเพราะว่าผมเล่นและโปรเกินการมาก ส่วนใหญ่จะเจอไอดีไก่นะที่โปรเนี่ยอันนี้แม่งเจอน่าจะไอดีหลักมันด้วยอ่ะ ไอหมวกเบเล่เนี่ยหมวกหมวกเบเล่นะวะ ไอเขาเนี่ยอะเขาเนี่ยแม่งถาวรนะเว้ย หลายร้อยนะ ซื้ออะ แล้วก็หมวก หมวกอยู่ไหนว่าหมวกหมวกหมวก เออไอไอที่กับถุงเงินอันนี้ก็แรนะ สามร้อยนะทำเป็นเล่นไหม ขั้นต่ำนะ หรือถูกไปก็ไม่รู้เนี่ยไอหมวกเบเล่เนี่ยแพง เท่าที่ผมรู้ก็คือหลักร้อยทุกชิ้นนะหลักร้อยสองร้อยสามร้อยผมไม่รู้หรือบางอันก็ห้าร้อยเดี๋ยวซ้ำ โอเคเดี๋ยวจบคลิปไปตรงนี้แล้วกันเนาะหากมีความผิดพลาดประการใดคำหยาบคายอะไรก็ตามก็ขอกราบประทานอภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ดูที่ว่าแมงยังอยู่ไหมในอาทิตย์หน้าผมว่าน่าจะเจอนะเพราะเซิร์ฟมันก็เล่นกันอยู่ไม่กี่เซิร์ฟหรอก บ๊ายบาย